สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG และสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่อง อยากให้เกนชินเนี่ย เพิ่ม Dark Mode สำหรับหน้าโหลดเกม เออ ต้องบอกเลยว่า topic นี้นะฮะ เป็นหลายคนเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนผมนะ กับเวลาที่แบบเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ สมมติว่าเราเล่นตอนตีสามอ่ะเราเล่นตอนตีสามอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปตรงไหนดีอ่ะไปในเมืองมาสเตอร์หน่อยละกัน อ่ะอันนี้ไม่อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยากให้เป็นแบบเนี้ยคืออยากให้เป็น dark mode แบบนี้เป็นหน้าสีดำแบบนี้นะฮะแต่ว่าแต่ว่าบางครั้งเนาะดึกดึกยามดึกดื่นเล่นเกมยามดึกเนาะเอาเอาสักที่ดีกว่าเอาตรงนี้แล้วกันนะอ้าว
<laughs> Yeah, boy.
แล้วทำไมตอนไม่อัดคลิปไม่เป็นแบบนี้วะ <laughs> ทุกคนคือแบบตอนตอนผมไม่อัดคลิปนะคือมันเป็นโหลดหน้าสีขาวแต่เนี้ยมันเป็นโหลดสีดำเว้ยเอาเดี๋ยวผมต้องหาสถานที่มันไกลๆก่อนนี่เลยจัดไปอ่ะแล้วก็เล่นผมแล้วไงเกมเกมแกงเราไม่ได้นะเราสาทำคอนเทนต์ที่จะแบบอันนี้นะเหมือนรู้ตัวเนาะว่าเฮ้ยเอาละแกจะด่าฉันใช่ไหมเจ้าโต้งอะไรอย่างงี้จัดไปผมว่านะผมว่าเราต้องไปทำอะไรที่มันแบบว่าเป็น dungeon อ่าอ่ะยกตัวอย่างดันนี้แล้วกันเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราว่าเดี๋ยวเราเข้าสถานที่ที่มันเป็นแบบว่าอ่าจุดที่มันต้องแบบวาร์ปเข้าไปสักครู่หนึ่งนะทุกคนผมว่าเขาไม่แกล้งแล้วล่ะเอ้ยแล้วมันก็จอดำไงมันดำตลอดเลยวะเฮ้ยมันแกล้งผมนะเนี่ยมันแกล้งผมผมว่านะผมว่านะผมว่าสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้นะผมเดาได้เลยว่ามันเป็นเหตุการณ์เพราะว่าตอนเนี้ยเกนชินน่าจะเป็นเวลากลางคืนนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอ่านี่กลางคืนอยู่เดี๋ยวลองปรับเป็นตอนเช้าดิหน้าโหลดจะต้องเป็นสีขาวแน่แน่ๆเลยไหนดูก่อนดูก่อนอ่านี่แหละนี่แหละตัวดีนี่เลย
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน
ผมรู้สึกว่าแบบมันมันแสบตามากเลยอะไอ้แบบเนี้ยแบบบางคนที่เล่นในมือถือก็ดีหรือว่าในคอมก็ดีนะคะเจอหน้าโหลดสว่างๆจ้าๆแบบนี้ไปคือแสบตามากแต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะตอนที่ถ่ายคลิปนะตอนนี้เลยว่าเวลาปรับกลางวันกลางคืนเนี่ยมีผลต่อหน้าโหลดด้วยถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยหน้าโหลดจะเป็นอ่าลักษณะสีดำนะฮะแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยหน้าโหลดจะเป็นลักษณะสีขาวอันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าอยากได้หน้าโหลดแบบว่า night mode นะก็ปรับเป็นกลางคืนซะอยู่กับอยู่ในเกมเป็นเวลากลางคืนตลอดตลอดจะได้เป็นแบบสีดำนะฮะ <laughs> แต่ท้ายสุดอะมันไม่มีใครแบบเขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีใครที่จะรู้หรอกว่า เออ ขี้เกียจจะต้องมานั่ง setting ตลอดว่า เอ้ยให้เป็นกลางคืนนะ เพื่อให้เป็นหน้าโหลดสีดำมันไม่ใช่นะฮะ จริงๆ อยากให้ทางเกมอะเลือกปรับได้นะว่าแบบเออหน้าโหลดตรงเนี้ยเป็นสีดำตลอดทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเลย จะดีมากๆนะครับ ยิ่งตอนเข้าเกม ยิ่งเวลาเข้าเกมนะครับทุกคนแบบ เอ้ย มา เดี๋ยวเล่นหน่อยละกัน เออ วันนี้มีอะไรบ้างนะกำลังแบบปิดไฟ ปิดไฟแบบมืดสนิทนะฮะ เจอฉากนี้เข้าไปปั๊บ อื้อหือมันจ้าซะเหลือเกินนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้แล้วกว่าจะโหลดเสร็จอีก โอ้โหแสบตามาก ถึงแม้ว่าตรงนั้นอ่ะ ก่อนหน้านี้มันปรับเป็นสีดำสีขาวได้ แต่อีตรงเนี้ยช่วยกรุณาปรับเป็นสีดำได้ไหมแล้วเปลี่ยนโลโก้พวกธาตุทั้งเจ็ดเป็นสีขาวก็ได้อย่างเงี้ย จะดีกว่านะเอออยากให้ปรับได้อ่ะ คือแบบไม่ไหวอะแสบตาจริง ๆ นะ เชื่อว่าหลายคนอ่ะอยาก request เหมือนผม เออ ผมเองเนี่ย เชื่อว่าคิดทุกคนคิดคล้ายๆผมในการที่แบบไอ้หน้าโหลดเนี่ยควรจะมีแบบเป็น night mode ไปเลย หรือว่าสามารถ set up ได้นะอ่าน่าจะมีแบบในเรื่องของการตั้งค่าอย่างเงี้ยแบบอ่าหน้าโหลดเกมเนี่ยการแสดงผลอย่างเงี้ยอ่าเพิ่มหน้าโหลดเกมมาอ่าให้เป็นแบบว่าปรับเป็นสีอะไรนะอ่าหน้าโหลดสีดำตลอด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในเกมจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนก็เป็นสีดำตลอดรวมถึงไอ้หน้าโหลดที่เป็นหน้าโหลดเข้าเกมด้วยนะครับอยากให้เพิ่มในฟิลเตอร์นี้เนาะในการปรับให้มันปรับเป็นกลางเป็นแบบ night mode ตลอดอะไรเงี้ยมันจะดีมากๆเลยนะเพราะมันแสบตาจริง ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองว่ามันเออมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแบบใน gameplay หรือว่าในการเล่นเกมเนาะแต่ถ้าปรับได้มันก็จะดีไหมล่ะเออผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดคล้ายๆผมนะฮะแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้เนาะอยากให้ Genshin มี Night Mode ไหมถ้ายังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย หรือถ้าใครบอกว่าเอ้ยไม่อยากให้มันมีอ่ะเป็นแบบนี้ดีแล้ว ก็ระบุเหตุผลมาด้วยแล้วกันเนาะเพราะอะไรเราจะได้แบบฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้ววันนี้นะผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะเป็นอะไรนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย